คือตัดไปเรื่อยๆครับ หรือแม้ครับบ่มีหญ้าก็ตัดครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับ ข้าวงามแล้วเพิ่นคือตัดครับ เพิ่นเป็นบ้าบ่ครับ จั่งว่ามาเบิ่งครับ มาเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง นี่ครับ ข้าวงามเพิ่นสิเพียงแอวเลยเด้อครับนี่ ครับผม กำลังสิเพียงแอวครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นบ้าหรือจั่งใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ว่าการตัดข้าวมันดีจั่งใดครับ นี่ครับ ตัดแล้วครับ ผู้ฟังคุณนั่นตัดมาก่อนเลยครับ นี่เพิ่นกำลังตัดครับ ข้าวงามปานนี้ก็ยังตัดถิ่มนะครับ ครับ ข้อดีของการตัดนี่คือมันเป็นการตัดหญ้าไปในตัวครับ ตัวอย่างมันมีหญ้านะครับ ต้นหญ้าที่มันซ้อนขึ้นมานำข้าว มันจะถูกตัดออก มันจะบ่สูงขึ้นครับ พอตัดแล้วเราก็ฝนมาก็ถังน้ำใส่ครับ มันก็ท่วมหญ้าไปเลยครับ ข้อดีของการตัดข้าวครับ คือเราทำการตัดมานี่หลายปีแล้วครับ จากนานี่ ไฮ่นี่ ไถเทื่อเดียวครับ บ่มีการไถฮุดครับ ไถรถไถแบบติดคาดนี่ก็แล้วไปเทื่อเดียวครับ บ่มีไถฮุด บ่มีการปราบหญ้าครับ เฮามาปราบหญ้าตอนนี้ครับ นี่ครับคือการตัด ถ้าพี่น้องบ่ทันเคยตัดก็ให้ลองตัดเบิ่งครับ มันจะได้ประโยชน์ดีกว่าที่บ่ตัดครับ อย่างเช่นข้าวที่ตัดไปแล้วบ่ต้องกวาดออกครับ บ่ต้องอันนี้ ให้มันทับกันอยู่กับนี่ครับ มันจะได้ประโยชน์ดีหลายครับ มันจะทำการปกหญ้าไว้ในโตครับ ที่ข้าวมันจะซ้อนขึ้นมาเองครับ ข้าวงามส่ำใดครับนี่ตัดเสยครับ ตัดหญ้าตัดข้าวไปนำกันครับ นี่มันสูง จะได้ตัดอีกรอบหนึ่งครับ ให้มันต่ำลงกว่าเก่า ตัดต่ำเท่าใดแฮ่งดีครับ สำหรับการตัดครับ นี่ตัดไปเรื่อยครับ นี่แม่ก็บ่มีหญ้าก็ตัดครับ นี่ขนาดแต่ตอนหว่านนี่หญ้าหลายที่สุดครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไถฮุด เดี๋ยวนี้บ่มีหญ้าเลยครับ ในการบ่ไถฮุดนี่คือดีครับ มันบ่เกิดหญ้า เฮาก็ประหยัดต้นทุนครับ สำหรับการทำนาแบบประหยัด บ่มีการไถฮุดครับ ไถเทื่อเดียว ถ่าเกี่ยวได้เลยครับ หลังจากที่ทำการตัดแล้ว เฮาก็ทำการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ถ่าใส่ปุ๋ยบาทครับ อีกรอบหนึ่งก็คือจบ บ่ได้เปลืองทุนหลายครับ แค่ไถฮุด บ่ได้ไถฮุดครับ แค่หว่าน แล้วก็ไถกลบแล้วก็แล้ว เฮาก็มาตัดแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยก็แล้วครับ สำหรับการทำนาแบบประหยัดครับ ถ้าพี่น้องอยากเห็นว่าการทำนาแบบประหยัดให้เบิ่งอยู่ในคลิปของผมนี่แหละครับ มันมีอยู่คลิปที่สอนหว่านครับ เปิดเบิ่งได้เลยครับ จะเห็นการหว่านข้าวและก็ไถกลบแบบง่ายๆครับ อยู่ในคลิปเลยครับ เพราะว่าได้เสนอไปแล้วครับ คลิปหว่านข้าวครับ สำหรับการตัดข้าวในมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ